สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับตอนนี้อยู่ถนน ใต้ทางด่วนนะครับ ทางด่วนศรีรัตน์นะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เส้นทางลัดสาทรเหนือนะครับ ไปถนนสีลมแล้วก็ ถนนสุรวงศ์นะ จะไปขึ้นทางด่วนนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นโรงพยาบาลเลิศสินนะ ด้านขวาก็จะเป็นฝั่งของสน.ยานาวานะครับ จะไปลาดพร้าวนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก
ลาดพร้าว
400 เมตร จากนั้นใช้ทางต่างระดับฝั่งซ้าย
ซอย 80 นะขับแก๊ปนะครับ รับงานจากวุฒากาศ แถวแถวเทิดไทยนะครับรับงาน อันนี้ก็เป็นถนนสีลมนะครับ เลี้ยวซ้ายไปแยกบางรักนะครับ เลี้ยวขวาก็ไป
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนสีลมอีก 2 กิโลเมตร
สีลม
อีก 30 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยมเหสัก 2
อะไรเนี่ย ถนนใต้ทางด่วนนะครับข้างหน้าก็จะมีอีกไฟแดงหนึ่งนะ
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 50 เมตรใช้ทางต่างระดับฝั่งซ้าย อีก 300 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
ผ่านฟรี ผ่านฟรี แต่เปิดแค่ ช่องเดียว <coughs> ไปวันนี้ผ่านฟรี ใช้ช่อง Easy Plus มั่ง ก็ขึ้นทางด่วนนะครับ
อีก 100 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวา
ทางด่วน ศรีรัตน์นะครับ วันนี้ทางด่วนก็ขึ้นฟรีนะครับ เป็นวันหยุดราชการนะครับวันรัฐธรรมนูญ
จากนั้นเลี้ยวขวาออกจากทางต่างระดับมุ่งหน้าสู่ดินแดงถนนพระราม 9ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
รถหลังก็จี้ตูดจังเลย
ตรงไปเรื่อยๆอีก300 เมตจากนั้นเลี้ยวขวาออกจากทางต่างระดับมุ่งหน้าสู่ดินแดงถนนพระราม 9
ทางด่วนขับสบายๆนะครับวันนี้ ขึ้นฟรีด้วยนะครับ ขับแก๊ปวันนี้ก็ ประหยัดค่าทางด่วนไป แถวประตูน้ำ ชุบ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  ตรงนี้จะเป็นตึกที่อยู่แถวประตูน้ำนะครับ ถนนเพชรบุรีนะ แถวนี้นะ ก็มีตึกที่
ตรงไปเรื่อยๆอีก 1 กิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวขวาออกจากทางต่างระดับมุ่งหน้าสู่ดินแดงถนนพระราม
สร้างใหม่นะครับอยู่ ติดถนนเพชรบุรีนะ
9
ก็มีจุดชมวิวด้วยนะครับ เป็นกระจกยื่นออกมาเหมือนตึกมหานครนะ ให้ เป็นจุดชมวิวนะครับเป็นกระจกนะ คนไทยนี่เขาออกแบบตึกสูงๆนี่ได้ สวยงามนะครับ แต่ละตึกนี่รูปร่างนี่ไม่ซ้ำกันเลยนะ รูปทรงของแต่ละตึกนะครับ ไปลาดพร้าวนะครับไม่รู้ว่า Google จะพาเราไปลงตรงไหนดีนะ น่าจะไปลงอนุสาวรีย์ชัยหรือเปล่านะ บางทีก็อาจจะไปลงแถว พระราม 9นะครับ ลาดพร้าว 80 นี่มันอยู่ เป็นเส้นทางลัดจากถนนรามคำแหงได้นะ รถก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เที่ยง 50 นาที ถ้าบ่ายๆมาก็คงจะเยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วน วันอังคารนะครับวันอังคารที่ 10 ธันวาคมนะครับ
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวาออกจากทางต่างระดับมุ่งหน้าสู่อีกเลน ถนนพระราม 9
วันรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อวันที่ 5 นี่ก็เป็นวันพ่อนะครับ เราก็หยุดกัน มาแล้ว ทางด่วนเขาให้ขึ้นฟรีนะครับ3 สายนะครับ
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวาออกจากทางต่างระดับ
61 ด่าน นะครับ ก็มีสาย ทางด่วนเฉลิมมหานครทางด่วนศรีรัตน์ แล้วก็ทางด่วนอุดรรัตยานะครับ ส่วนมอเตอร์เวย์นะครับ
อีก 400 เมตรใช้ทางเลี่ยงเมืองซ้ายเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
บูรพาวิถีหรือว่ากาญจนาภิเษกนี่ กับ ปะจิม รัตยาหรือปะจิม ทางด่วน ฉิมพลีนะครับก็ เก็บเงินเหมือนเดิมนะ มอเตอร์เวย์
อีก 100 เมตรใช้ทางเลี่ยงฝั่งซ้าย
วงแหวนก็เก็บเงินเหมือนเดิมนะ ไปลงด่าน ทางออก 2-04
ตรงไปเรื่อยๆบนทางพิเศษ416 กิโลเมตร
อนุสาวรีย์ชัยนะครับออกซ้ายนะครับลงไปถนนพหลโยธินสนามเป้า บรรยากาศก็สลัวสลัวนะครับไม่รู้ว่าหมอกหรือว่าควันนะครับ หรือว่าฝุ่นนะ บรรยากาศของหน้าแล้งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าต่างจังหวัดหรือว่า ในกรุงเทพนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ พระราม 9นะครับ ที่เป็นคอนโดสูงๆเยอะๆนี่นะครับ ถนนอโศกดินแดงนะ ใกล้ๆกับแยกพระราม 9นะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ดูว่าด่านนี้เขาจะ ขึ้นฟรีหรือเปล่านะครับจะผ่านฟรีหรือเปล่า ก็ดูบรรยากาศนะครับถนนหนทางนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วน ออกซ้ายนะครับรัชดาภิเษก ถนนอโศกดินแดงนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ใครจะลงถนนพระราม 9นะครับทางออก 2-03 นะครับ ผมจะไปลงทางออก 04 นะครับ 2-04 นะ ปกติเขาก็เก็บ 25 บาทนะ แต่วันนี้ ผ่านฟรีนะครับ ใครจะเข้าห้องน้ำก็สามารถจอดแวะเข้าห้องน้ำได้นะครับ นี่นะครับตรงฝั่งซ้ายนะครับจุดบริการ ทางด่วนนะครับ สำหรับรถติดนานๆจะเข้าห้องน้ำ อะไรพวกนี้นะครับ มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับห้องน้ำสะอาด โรงพยาบาลพระราม 9นะครับฝั่งซ้าย กรุงเทพนะครับเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง ที่มีคนมาเที่ยวเยอะที่สุดในโลกนะครับ ติดอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับ เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว มากที่สุดในโลกนะครับก็คือกรุงเทพ ประเทศไทยนะครับ ทุกประเทศนะครับโดยเฉพาะ
เมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกกอ 204 มุ่งหน้าสู่รามอินทรา
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ลาวพม่าเขมรเวียดนามนะครับมาเลสิงคโปร์ ไปยันจีนเกาหลีนะครับก็มาเที่ยวไทยนะครับชอบมาเที่ยวไทย จีนเกาหลีญี่ปุ่นอย่างนี้นะ ตอนนี้ฮอตที่สุดนะครับก็คือ แบงคอกนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็ได้รับรางวัลสนามบินที่สวยที่สุดในโลกเหมือนกันนะ
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกกอ204มุ่งหน้าสู่รามอินทรา
ตอนนี้ประเทศไทยกำลังบูมนะครับ
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกกอ204เพื่อออกจากทางต่างระดับ
เป็นเมืองที่เติบโตเร็วนะครับ
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 200 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางรามอินทรา
ไปทางรามอินทรานะครับออกจากทางด่วนมาแล้ว ก็จะไปขึ้นทางด่วนอีกนะ
อีก 200 เมตรเมื่อถึง แยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางพิเศษฉลองรัชมุ่งหน้าไปทางรามอินทรา
ถ้าไม่ใช่ขึ้นผ่านฟรีเนี่ย
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 100เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
วันนี้เที่ยวนี้จะต้องจ่ายค่าทางด่วน ประมาณ120 บาทนะครับ3ด่านเลย ด่านนี้นะครับเก็บเงินนะครับนี่ ด่านนี้ไม่ฟรีนะครับ45 บาท
อีก 300 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษฉลองรัช
โอเคครับไปกันต่อ